ใหม่ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพรเหมณี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รับผิดชอบโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาที่ตำบลทุ่งใหญ่ มาดูแลแปลงทฤษฎีใหม่ของพีนัททองน้อย ส่วนรายละเอียดภายในจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับจ้างงานตำบลทุ่งใหญ่เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่อาทรวันนี้นะคะ เราอยากจะทราบเกี่ยวกับการทำงานภายใต้โครงการที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ ในภารกิจหน้าที่ของจ้างงานในภายใต้โครงการเนี่ยหลักๆแล้วมันมีงานอะไรบ้างคะ
ผมอาทรสุขสว่างผลนะครับ รับผิดชอบเกษตรกรของตำบลทุ่งใหญ่จำนวน2รายนะครับ แปลงนี้จะเป็นแปลงของน้องพีนัททองน้อย ฮานหลักๆของจ้างฮาน ในพื้นที่นี้ก็ จะมีการร่วมวางแผนกับเกษตรกรนะครับ แล้วก็ คอยแนะนำปัญหาที่เกษตรกรสงสัย แปลงนี้ก็จะมี จุดเด่นหน่อยหนึ่งคือเกษตรกรเขาต้องการสระน้ำวงกลมก็ดินของแกก็รูปสวยก็เลยตัดสินใจใช้สระน้ำวงกลม ก็ออกมาดูดีเลยครับอันนี้ แล้วก็ แปลงผลไม้ก็ไว้ซี่อีกซี่หนึ่งนาข้าวก็ถือว่าพื้นที่แกมันเหมาะรูปที่จะวางทุกอย่างให้มันดูสวยจากในผังได้เลยนะครับอันนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางไพลินทองน้อยค่ะ เป็นเกษตรกรตำบลทุ่งใหญ่นะคะ ก็มีความสนใจอยากจะปรับเปลี่ยนพื้นที่ของตัวเองนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 10 ไร่ก็สนใจที่จะเข้าโครงการจำนวน 5 ไร่นะคะ ก็ได้สมัครผ่านทางเจ้าหน้าที่เกษตรตำบลด้วยนะคะ พื้นที่แห่งนี้นะคะ เมื่อก่อนก็จะเป็นป่ายางนะคะ เป็นป่ายางเราได้ปลูกพืชแบบเชิงเดี่ยว หลังจากที่ว่ายางพาราของเราเนี่ยอายุมากแก่ก็ได้โค่นทำลาย หลังจากนั้นก็ปล่อยเป็นป่ารกร้าง ทีนี้ก็ มีทุนเดิมอยู่ ก็ปรับเปลี่ยนพื้นที่ใหม่ ปรับเปลี่ยนพื้นที่ใหม่แล้วก็ ทำการปลูกพืช แบบผสมผสาน มีมะพร้าว มีกล้วย มี ต้นไม้ป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ปลูกไปปลูกมาต้นมะพร้าวของเราตายหมดนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเราขาดน้ำนะคะ ทีนี้ก็สนใจโครงการนี้ก็เข้าร่วม
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุริวรรณตั้นสู้เกษตรอำเภอหาดใหญ่นะคะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ได้ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อทุกภาคส่วนนะคะ ทั้งด้านการแพทย์ การท่องเที่ยว ด้านการบริการ รวมถึงทางด้านการเกษตร ซึ่งในสภาพของพื้นที่เกษตรกรจะทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยว ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการปลูกยางพารา การปลูกไม้ผลนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนรูปแบบการทำการเกษตร ก็ขาดแคลนแหล่งน้ำในฤดูแล้งนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะมีโครงการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็คือโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่มาเป็นแนวทางในการดำเนินงานโครงการนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาออนช่วยประคอง เป็นจ้างงานของโครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ของตำบลทุ่งใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาพบกับผู้เข้าร่วมโครงการของตำบลทุ่งใหญ่กันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ศักดิ์
สวัสดีครับ
เดี๋ยวยังไงแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเกียรติศักดิ์แก้วทวีครับ เป็นเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ ซึ่งแปลงตั้งอยู่ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ค่ะพี่ศักดิ์คะไม่ทราบว่าก่อนที่พี่ศักดิ์จะเข้าร่วมโครงการนะคะพี่ศักดิ์ได้รับรู้ข่าวสารข้อมูลการรับสมัครยังไงจากไหนบ้างคะ
อ๋อคือได้รับข่าวสารประชาสัมพันธ์จากเกษตรตำบลครับว่ามีโครงการนี้เข้ามาก็เลยลองสมัครดูครับ
อ๋อค่ะก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงนี้พี่ศักดิ์ทำเป็นอะไรอยู่คะก่อนหน้าที่จะเข้าโครงการนะคะ
เป็นแปลงปลูกยางพาราทั้งหมดเลยครับ
อ๋อแล้วพื้นที่ในการเข้าร่วมสมัครอะค่ะทั้งพี่ศักดิ์ใช้พื้นที่หมดไหมคะทั้งหมดกี่ไร่คะ
พื้นที่ทั้งหมด5ไร่ครับแต่เข้าร่วมโครงการ3ไร่
อ๋อ
ขุดสระปริมาตรก็คือ 2,100 ลูกบาศก์เมตร1สระครับ
อ๋อค่ะแล้วพี่ศักดิ์มีแบบ แบ่งสัดส่วนพื้นที่ยังไงบ้างคะมีแผนการยังไงบ้างคะในการใช้ พื้นที่ตรงนี้ในการเข้าโครงการนะคะ
อ๋อก็คือพื้นที่ก็คือแบ่งเป็นสระ1สระนะครับจำนวน 2,100 ลูกบาศก์เมตร
ค่ะ
ที่โครงการขุดให้แล้วก็จะมีแบ่งก็คืออันดับแรกอาจจะเป็น ปลูกป่าเป็นสวนป่าครับแล้วก็จะแบ่งเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็มีพื้นที่ทำนาด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพืชไร่แล้วก็เป็น
อืม
ไม้ผลเป็นสวนเป็นพืชสวนนะครับ
อืมค่ะก็ดีมากเลยค่ะพี่ศักดิ์เป็นการน้อมนำ
ครับ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เกษตรทฤษฎีใหม่เข้ามาเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะคะพี่ศักดิ์คะแล้วก็อยากจะถามความรู้สึกของพี่ศักดิ์นิดนึงที่ว่าพี่ศักดิ์ได้เข้ามาอยู่ทำโครงการนี้ค่ะพี่ศักดิ์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ อันดับแรกครับก็รู้สึกดีใจก่อนครับเพราะเมื่อสมัครแล้วก็ได้รับคัดเลือกก็รู้สึกดีใจว่า
อืม
เราได้ผ่านการคัดเลือกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ส่วน ของตำบลเนี้ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเขาจะปลูกยางพาราทั้งหมดเลยเป็นพืชเชิงเดี่ยวซึ่งผมมีแนวคิดว่าอยากจะ
อ๋อ ค่ะ
ลองทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริครับว่า
ค่ะ
ทำแล้วมันจะดียังไงก็คือเราก็อยากทำว่า ทำเป็นตัวอย่างให้เกษตรกรหรือว่า คนชาวบ้านในตำบลเขาได้เห็นว่าถ้าแบบนี้มันจะลดความเสี่ยงในเรื่อง ความผันผวนของราคานะครับ ว่าถ้าทำ พืชเชิงเดี่ยว
อืม
มันจะมี ปัจจัยที่ว่ามีความเสี่ยงถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมาครับ
ค่ะพี่ศักดิ์คะเดี๋ยวถามนิดนึง พี่ศักดิ์คะแล้วตอนนี้ค่ะ
ครับ
ดำเนินการไปถึงไหนแล้วคะในแปลงของพี่ศักดิ์อะค่ะ
อ๋อ หลังจากขุดสระเสร็จนะครับก็
ค่ะ
กรมพัฒนาที่ดินนะครับ
มี
ก็แจกพันธุ์หญ้าแฝกมา ซึ่งตอนนี้ก็ได้ปลูกไปหมดแล้วนะครับหญ้าแฝกตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการให้น้ำอยู่
อืม
ก็คือ ปลูกทั้ง คันด้านบนและก็คันด้านล่าง รวมถึงแปลงที่จะทำนาก็ได้ปลูกหญ้าแฝกไปแล้วด้วยครับ
อ๋อ นา
เพื่อป้องกันดินพัง
ค่ะ ค่ะก็
ส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวรอสนับสนุนพันธุ์ปลาและก็พันธุ์
สัตว์ใช่ไหมคะ
สัตว์จากกรมปศุสัตว์และก็กรมประมงอีกทีนึงครับ
ค่ะแล้วก็จะมีพืชของกรมส่งเสริมการเกษตรด้วยค่ะ
ใช่ครับ